สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี ประจำวันที่ สิบหกกับสิบเจ็ด สิงหาคมปี หกหก นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะ สำหรับ วี ไอ พี สามกับห้า หนึ่งกับเก้า สามศูนย์สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าหก ห้าเก้า หกหนึ่งเก้า เก้าสามห้า หกห้าเก้า แปดสามหนึ่ง จับคู่ก็สามห้าห้าสาม หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าเก้าห้า สามเก้าเก้าสาม เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ เก้ากับสอง สามกับหก เก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า หกเก้าสาม สาม สามเก้าสอง สามหกเก้า สามหกสอง จับคู่เก้าสองสองเก้า หกสามสาม สองหกหกสอง จับคู่ลุ้นด้วยกันนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ